ครับนะฮะวันนี้ผมเป็ดนะครับแล้วก็น้องแท็บซี่นะครับอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
บูธ Givenchy นะครับ วันนี้น้องแท็บซี่ก็คือ
ป่า
brand manager ของ Givenchy แล้วก็วันนี้เธอจะมาแต่งหน้าให้กระผมซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของเธอนะฮะ
ค่ะ
โดยใช้ผลิตภัณฑ์ Givenchy ทั้งหมดเลยเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ผ่านไปด้วยการล้างหน้าก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์อะไรครับ
ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ cleansing water อันใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อว่า Skin Thing นะคะอันนี้นะคะ
นี่เลย
ก็เช็ดปุ๊บไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ ใช้เช็ดเครื่องสำอางแบบบางเบาเหมาะกับหน้าผู้ชายอะไรอย่าง
อ่า
ลุ
นี้
แต่มีแต่หน้าใสหน้าใสเลย
คสะอาดมาก
เช็ดแล้ว
สุด
ใช้แล้วหน้า
หน้าใส
เลยครับ
ใส
เลย
สุดเลยสุดเลยครับผมนะฮะ
อ่ะ
อ่าแล้วผสมไงเมื่อกี้บอกว่า
และเมื่อกี้มีการผสม product
แล้วไงต่อ นี่คือพี่ฟุกพี่
อ่า
รองพื้น
ฟุกกำลังเป็นแบบว่า
เออรองพื้นผสมอะไรกับอะไร
tutorial อยู่นะคะ
ขออ่านได้ไหมอันนี้
อ่ะ
อันนี้เป็นอ่าผลิตภัณฑ์แทงคูทัวร์นะฮะใช่ไหม
<laughs>
แทงคูทัวร์
อ่าแต่ง
เบอร์
อ่า
ตัวตัว
อะไรอ่ะลูก
เบอร์หกค่ะ เบอร์หก
เบอร์หกนะ
เบอร์หก
ค่ะสีที่มันดำที่สุดที่มีตอนนี้นะคะ
เออ
นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่าไฮรัสสปาร์กิ้งนะครับ
อ่า
จ้าเป็นสกินแคร์ตัวหนึ่งที่ช่วยให้หน้าชุ่มชื้นอะไร
นี่
โอเค
อย่างนี้
เวลาใช้ก็คือผสมกัน
ใช่
ใช่ผสมกันครับเพราะพูด
อันนี้ไม่รู้ให้พี่ฟุกเช็คก่อนว่าอันนี้มันดูเข้มไปไหม
ได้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 แต่ลงนิดเดียวนะครับลงลงแค่กลางหน้า
ลงแค่กลางหน้า
ลงแค่กลางหน้าเฉยๆจุดจุดจุดเลยจุด
เอาไงเอาทีละอัน จุด
จุดห้าจุดอ่าแล้วก็เกลี่ย
เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้ว
อืม
อ่าคือคลิปนี้ทำเพื่อให้เห็นว่าผู้ชายเขาแบบว่าแต่งหน้าได้โอเคป่ะ
เฮ้ย อย่าแบว
<laughs> เดี๋ยวแป๊บเปลี่ยนใจ มั่นกันยัง
ยัง
สินสอด
ไม่คุย
ยัง
อ๋อเหรอไม่
รอลุ้นเอาวันจริงวัดใจ
สินสอดก็อยู่ที่ซองอ่ะ
เฮ้ย พี่ฟุกหน้าพี่ฟุกหน้ามันใหญ่อะแบบถูๆแล้วอย่างนี้เลยได้ไหม
โอ้ย แรง โอ้ยไม่พอใช่ไหม ได้ได้ได้เอามือถูบนเลยก็ได้
นะ
อุ้ยแต่อย่าอย่าลงซ้ำสิ
เอาเหรอ
ลงซ้ำแล้วมัน
ครับ
อ๋อเอาอย่าง
เดี๋ยวหนาเดี๋ยวหนาเดี๋ยวไม่แมน
สำหรับเจ้าสาวท่านใดที่คิดจะแบบว่าชอบแต่งหน้าอยู่แล้วนะครับยังไงแต่งหน้าตัวเองเป็นแล้วอย่าลืมแต่งหน้าให้เจ้าบ่าวด้วยประหยัดไป
โอ้ยสองมือเลยแล้วกัน
เออ
เยอะเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เจ้าสาวเนี่ย
ใช่ ไม่เวลาไปงานไง
โอ้ย
ห้ามลืมห้ามลืมเลยจองคิวพี่ฟุกไว้เลยนะครับ
ใช่ค่ะถูกค่ะวันนี้ชักช้าก็เลยได้แต่รอบเช้านะคะ
นะครับ นะครับ นะครับตั้งแต่จริงๆเริ่มตั้งแต่พอเริ่มคบกับแฟนก็จริงๆก็จองให้เลยนะฮะ
<laughs>
เพราะว่าคิวพี่ฟุกไม่ค่อยว่างนะครับ
เนี่ยแหละค่ะ พอได้พี่ฟุกแต่รอบเช้าด้วยตอนเย็นก็ต้องเนี่ยค่ะพึ่งตนเองแบบนี้นะคะ
เออ เออว่าเดี๋ยวเรา สอนสอนมันทำยังไง ตรงจมูกอะครับตรงจมูกเห็นว่ามันมีรอยแดงๆอะลงลงที่เหลือแต่เบาๆค่อยใช้ตบเอาใช้ตบตึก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 ตรงจมูกตรงที่
อ่ะ ที่เหลือ
นี่
เป็นรอยแดง
นะครับ สบายมากติดต่องานน้องแท็บได้เลยตอนนี้น้องแท็บเริ่มแล้วนะครับผมนะฮะถ้าถูกใจ
อะไร
รับแต่งผู้ชายอย่างเดียว
<laughs>
เออเออเออเอาเอาซื้อ
นะฮะ
กลัวอะไรนะกลัวว่าที่เจ้าบ่าวจะหวั่นไหวอ่ะดิ
หรือว่าเอาพี่เขาเอาพี่เขา
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต่อไป
เอาพี่เขาเป็นแบบ
ต่อไปใช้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 เป็ดเออ
เอ็มซีนำดีกว่าเนอะหรือว่า work ทำดนตรีประกอบเปิด
เฮ้ยได้เล่นดนตรีได้ร้องเพลงได้
สบาย สบายฮะสบาย
เอาไงต่อพี่ฟุ๊ก
ขี่จักรยานได้ด้วย
เอาอะไรขี่จักรยานแล้วเหรอนี่ตรงนี้เห็นว่ายังแดงอยู่อ่ะกดอีกนิดนึง
หมดแล้วอ่ะ
หน่อยเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึง
อ่า
แล้วก็แป้งแป้งเบอร์โอ้ย แป้งแป้งเอาแป้งอะไรดีอ่ะแป้ง
แบงค์เลย พี่ปาด
เบาเบาจมูก
แป้งแต่งแล้วกัน
ขอแป้งแตงเอาเบอร์อะไร อะ
แป้งแตงเบอร์สี่
นะฮะ เรามาดู product ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะฮะเป็นแป้งฝุ่นหรือเปล่า
ใช่แป้งแป้งแป้งผสมรองพื้น
แป้งไม่แป้งผสมรองพื้นครับ
แป้งผสมรองพื้นครับผมนะฮะ
เมื่อกี้แตงตูตูก็คืออันเดียวกันเมื่อกี้รองพื้นอันนี้เป็นแป้ง
จาก
เออเป็ดผู้เก่งกว่า
ครับผมความรู้เป็นความรู้เป็นศูนย์นะครับอันนี้ต้องบอกความรู้เป็นศูนย์
เออ แต่แต่ความสามารถในการ present เต็มสิบ
ไปเรื่อย อ่า
มันจะยาวไปไหมเนี่ยวิดีโอเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวเตรียมนั่นนะครับเตรียมดินสอเขียนคิ้วกับกับ
ได้ได้เพลินเพลิน
balm
ที่ต้องบอกว่าผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าเพิ่งเพิ่งผ่านการบวชเรียนมาฮะ
อ่
ได้นะ
ผมว่าขึ้นแล้วแต่คิ้วขึ้น
า
จิ้มก็ได้เดินไปจิ้มก็ได้
ไม่ทัน
อ่า
คิ้วขึ้นไม่ทัน
เออเออสุดอ๋อเออเนาะ
เพราะฉะนั้น critical คืออยู่ที่คิ้วครับตอนนี้
เออแต่จริงๆผู้ชายแต่งนั่งแต่งคิ้วอะเสียเวลาคิ้วสุด
แหละฮะ
ไม่จริงๆไม่จริงๆหน้าถ้าดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
งั้นสบายไม่ต้องแต่งหน้าดี
ไปจิ้ม
ได้หน้าดีหน้าดีอ่าจิ้มจิ้มตรงกลางจิ้มจิ้มแถวแถวตรงกลางเหมือนเดิม
ไปจิ้มไปจิ้มมาแล้วนะคะไปจิ้มมาแล้ว เนี่ย
อ่าแล้วก็ปัดปัดวนๆตรงกลางออกไป
ทำปากเมมก็
<laughs> หน้าเนียนแล้วแต่แบบ เนียนแล้วพอแล้วอย่าเนียนมากครับเนียนมากจะสวยกว่าเจ้าสาวโอเค
แค่นี้เองเหรอ
ทาทาคิ้วคิ้วคิ้วต่อไปคิ้วคิ้ว
พอไหมพอไหมเดี๋ยวรอ
พอแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอพอไหม
ไม่เอาแล้ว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 ผลิตภัณฑ์เราดีราคาสูง
สบาย
ไม่ต้องใช้เยอะ
เนียนนุ่มเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยฮะตอนนี้เหมือนเหมือนสบายเลย
เออ
คิ้วคิ้วคิ้ว
คิ้ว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 
นะคะขอหาคิ้วก่อน นี่เป็นคิ้ว
อ่า อ่าพี่เป็ดพี่เป็ดโฆษณาต่อ
ครับผมฮะเมื่อสักครู่ก็อย่างที่บอกตอนนี้หน้าก็ถ้าทุกคนคงเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีความกระจ่างใสนะฮะ ทุกอย่างเดี๋ยวเรารอคิ้วผมก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะ
อ่
เป็น
เอาดินสอ
า
ผลิตภัณฑ์เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
ไหม ดินสอนะดินสอนะ
ดินสอเข้มอ่ะเบอร์เข้มเข้มอ่ะ
โทรศัพท์พี่เป็ดต้องสต็อกก่อนอ่ะ อ่ะ
เบอร์เข้มเบอร์เข้ม
เบอร์เข้มสุดเลย
นี่แหละเรียบร้อย
ชายก็แต่งหน้าได้นะฮะเดินเข้าบูธเดียว
ปัดมีเบอร์หนึ่งไหม
ครบของครบเลยนะฮะ
เอาพี่ฟูไม่ได้กดเพนี่
และ
แรงอ่ะ
จริงเหรอ
อาดอยู่ อย่างนั้นให้ล้างหน้าเลยนะ
อะไร
โอ้โหพี่ปัดดีอันที่ยาวกว่านี้ไหมเนี่ยขายที่หน้านะเนี่ยพี่ปัด
เออต้องเขียนให้ดูอ่ะเนี้ยต้องเขียนแล้วแหละถือให้หน่อยครับถือให้หน่อย
จัดไปครับ
ลืมเลยนะ
ถือหน้าหน้าพี่เป็ดหน้าพี่เป็ด
พี่ปัดอะน่าเกลียดอ่ะ
พี่ฟุกเข้าฉากแล้วครับนะครับโอ้โห
อ่าโอเคนี่นะแป๊บ
มือพระการมือพระการครับ
นี่นี่นี่อย่างนี้เห็นว่าคิ้วเขาหนาอยู่ใช่ป่ะเราต้องแบบนี้
ไม่มีมันมีแต่เบอร์สองเบอร์สามอันยาว
เนี่ย เนื่องจากขายดีนะครับจริงๆไม่ไม่เออมันเหลือเท่านี้เพราะว่าขายดีมาก
ค่ะเลยเหลือแค่นี้นะคะ
ครับผมครับผม
คือ ทางบริษัทส่งมาเท่าไหร่ก็ก็หมด
หมดหมดนะครับ
หมด ไม่ไม่ได้ล้อเล่นนะแบรนด์นี้เป็นอย่างนี้จริงๆ ถามว่าทำไมช่วงนี้เงียบๆไม่พูดถึงจีวองชี่นะครับเพราะว่าอะไรก็หมดออกแป๊บเดียวก็หมด
คือไม่ใช่ของขาดไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสต็อกนะฮะ
เออไม่มี
ค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่เคยมี
มีครับ ส่งไม่ทันส่งไม่ทันหมดตลอด
อืม
เบื่อมาก
วางแปดโมงแปดโมงห้าทีหมดนะครับ
ใช่เลยห้านาทีหมด
เออ ก็มีอะไรอ่ะซีซีครีมอ่ะยังไม่ทันเอ่ยปากเลยพี่ฟุกมันขายหมดแล้วค่ะ
นี่ นี่
แล้วค่ะ
นี่เขียนคิ้วหรือข้าวขาหมูเนี่ย
เอาเอา เอาไอ โอเค
มา
อ่ะเห็นนะเขียนเขียนเป็นแท่งตรงๆใช่ไหม
แท่ง
ครับผม
แค่ตรงกลาง
ตรงๆค่ะ
แล้วก็ปัด เนี่ยแล้วก็ปัดมาหัวคิ้วเพราะหัวคิ้วก็ต้องจางไง
อ่า
หางคิ้วก็ให้จางเพราะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันเป็นแท่งไป
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็เติมตรงนี้ นิดนึง เติมตรงหางหน่อยนึง อ่ะเรียบร้อยแล้วเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เออเออ
อ่าเป็นไง
เออ
ก็คืออย่าให้เยอะไปอ่ะบางคนโอ้โหเขียนคิ้วซะอย่างนี้เลย
เอาละ แล้วอีกข้างหนึ่งไม่เหมือนกันแล้วจะไม่เกี่ยวนะคะ
อ่ะอีกข้างหนึ่งลองดูนะครับว่าว่าที่เจ้าสาวจะทำได้ป่ะเอาบิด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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราใช้นิ้วก้อยเป็นเป็นเป็นอ่าจุดยืนนะครับเพื่อเขียนนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
อ่าใช้นิ้วก้อยเป็นจุดยืนเหมือนวงเวียนนะครับ
อะไรอะไรเมกาไมล์อะไรนะมีแบบ
อืม
ใช่ว้า <laughs> น่ากลัว เออแต่งหน้าฉันนี่น่ากลัวดำแล้วดำแล้วดำดำแล้วดำแล้ว
อ่า ปัดปัดปัด
เข้มเชียว เข้มไปเข้มไปหน่อย
อันนี้อันนี้เพราะเพราะอะไรครับอันนี้นี่มีการแก้โจทย์ให้ด้วยนะครับอ่ายังไงฮะ
อ่าเข้มไปคือคือนึกออกว่าเนี่ยเราเราเราเขียนเข้มเข้มจนถึงขอบตรงขอบต้องต้องดูไม่เข้มอย่างนั้นมันจะไม่ธรรมชาติ
อ๋อต้องแค่ตรงกลางๆของบนของล่างไม่เอา
ใช่ กลางๆแล้วก็ฟุ้งๆอ่าเห็นไหม
นี่นี่ขอบขอบเพราะว่าเดี๋ยวเลยไงเลยวาดขอบเข้มๆเดี๋ยว
เอ
เออจริง
เลยเดี๋ยว
อ
จริง
เลย
แล้วทำไงนะมันเท่ากันไหมเนี่ย
อ่ะยังคิ้วหางคิ้วหางคิ้วยังไม่ค่อยมี
ปัดเข้าไปครับปัดเข้าไปครับหางคิ้วครับ นี่เราวัดใจครับผมยังไม่เห็นกระจกเลยนะครับแต่ว่าเชื่อใจ
เออ นี่เชื่อตั้งแต่แรกเจอวะครับ
หัวหัวหัว
เชื่อใจไม่มีสิทธิ์เลือกครับผมได้
อุ้ย
โอ้ยแรงเลยไม่ติด
แค่นี้ครับ
ทาลิปบาล์มทาลิปบาล์มเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เลย
เสร็จแล้วเย
ไปเอาลิปบาล์ม
้ เออลิปบาล์ม
และ แค่นี้ก็พร้อมเป็นเจ้าบ่าวได้แล้วครับผมนะฮะ ง่ายๆครับเดินเข้ามาบูธจีวองชี่ครับซื้อผลิตภัณฑ์ตามที่บอกคุณก็แต่งหน้าเจ้าบ่าวได้แล้วนะครับมีอะไรบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่อะไรวะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมอ่ะไม่ไม่แต่งหน้าให้นะไม่ใช่นะจริงๆจริงๆแต่งหน้าให้แต่เผื่อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่อ่า
ลิปบาล์มนะคะลิป
เผื่อ
เพื่อ
บาล์ม
ไปงงไปงานกัน
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ลิปบาล์มที่แบบว่าไม่มีสีนะคะเนื้อดีมากๆแก้ปัญหารอยกรากอะไรอย่างนี้ปากที่แบบ
โอ้ยดูดูดูก็ทาด้วย
กระคลังอะไรอย่างเงี้ย
ดูก็ทาด้วย
แต่แต่ไม่ไม่ไม่ช่วยเรื่องกลิ่นปากนะครับ <laughs> กลิ่นปากครับ
เออไม่ ไม่ไม่ได้ช่วยเรื่องกลิ่นปากลอยๆนะคะตอนนี้ เฮ้ยดีๆอยากกินเลย อ่ะ พอไหมพี่ฟุ๊กประมาณนี้ไม่มีสี
พอแล้วเมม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 
ไม่งั้นเดี๋ยวจะดูเก้ง
โอเค
เก้งไหมเก้งไม่
เรียบร้อย
ไม่
เก้ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เก้งไม่เก้ง
ไม่เก่ง สุดยอดครับแค่นี้เองครับสี่อย่างสุดยอด
เรียบร้อยครับเรียบร้อยอ่ะ ฝากฝากฝากปิดปิดรายการหน่อยปิดรายการ
อ่ะปิดรายการด้วย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มารายการขอบคุณขอบคุณพี่ฟลุ๊กด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณว่าที่เจ้าสาวผมนะครับ
ปิดรายการ คู่กันคู่กันคู่กัน
ค่ะ
และขอบคุณ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
จากจีวองชี่นะครับคุณพระช่วย
จิบังชี่ เย้ <laughs> ทำไมต้องมีคุณพระช่วยด้วย